สวัสดีจ้า เบิ่งหมากม่วงหาวหมากนาวโห่เด้อจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นลูกอีกแล้ว ดกดกพี่น้อง ดูจ้า เป็นลูกดกเลย กำลังออกลูกดกดกมากๆเลยจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยงามๆจ้ะ พี่ ทางพี่ก็เป็นพัวเป็นพวงอยู่จ้าพี่น้อง เป็นลูกดกเต็มต้นอยู่จ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยวดอกพี่น้อง แต่ว่ายามเอาไปต้มเฮ็ดน้ำผลไม้ดื่มน่ะแซ่บแซ่บรสชาติ มีประโยชน์เด้อจ้า ลดความดันจ้า ลดเบาหวาน ลดไขมัน ไอ้เป็นผลไม้สมุนไพรจ้า จ้ะพี่น้อง หน่วยงามงามหน่วยใหญ่จ้ะ เก็บไปหลายรอบแล้วจ้ะ มันก็เลยหน่วยบางๆ เก็บไปหลายรอบแล้ว เก็บไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะ เก็บไปหลายรอบแล้วมันก็เลยหน่วยห่างออกห่างออก อันนี้มันบ่ทันได้สุกเด้อจ้ะ มันเป็นหน่วยสีจั่งซี้มันสิเปรี้ยว ผู้ใดมักกินส้มก็สิกินได้จ้ะ คนใดมักส้มส้มก็กิน กินกับพริกเกลือเด้อจ้าเด้อ กินกับพริกเกลือได้จ้ะ เนี่ย อืม ปลูกไว้แต่ว่าหนามหลายหลายพี่น้อง หนามหลายจ้ะ หนามเต็มต้นอยู่เวลาเก็บก็ระวังเกาะหน้าเกาะหลังจ้ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นบักม่วงหาวบักนาวโห่พะนะไปถามเพิ่นมาแล้ว ห่าลางเที่ยฉันก็เอิ้นผิดเอิ้นถูกเด้จ้า เอิ้นผิดเอิ้นถูก มันชื่อ อั่น เอิ้นยากเนาะจ้ะ ชื่อมันยาวเนาะจ้ะ ชื่อยาวโพด ฉันเอิ้นแต่หมาก อั่น สีชมพู ฉันเอิ้นแต่หมากจั่งซี้ล่ะ หมากสีชมพูส้มส้มมันฉันเอิ้น